ลูกรักคุณปอกับคุณโรเบิร์ตนะครับ วันนี้คดีแตงโมศาลก็ได้มีคำพิพากษาแล้ว โดยที่ศาลตัดสินนะครับ คุณปอเนี่ยจำคุก ห้า ปี แปด เดือน แล้วก็ปรับอีก หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ว่าเห็นว่าคุณปอเนี่ย ให้การรับสารภาพแล้วก็มีการเยียวยาความเสียหายนะครับ บรรเทาผลร้ายให้กลายเป็นดีนะครับ ก็เลยลดโทษจำคุกลงเหลือ สอง ปี เก้า เดือน ปรับอีก หกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนคุณโรเบิร์ตเนี่ยครับศาลตัดสินจำคุก สี่ ปี สี่ เดือน แล้วก็ปรับอีก หนึ่งแสนแปดพัน บาท แต่ศาลก็เห็นว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยก็ให้การรับสารภาพ แล้วก็มีการเยียวยาความเสียหายให้กับคุณแม่ ดังนั้นเนี่ยครับโทษจำคุกก็ลดลงเหลือ สอง ปี สอง เดือน ปรับอีก ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ทั้งสองคนเนี่ยรอลงอาญา สาม ปีนะครับ แล้วก็มีคำสั่งให้บำเพ็ญประโยชน์ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือข่าวที่เราสรุปมา ถามว่าทั้งสองคนเนี่ย โอเคไหมนะครับกับคำตัดสินนี้ผมว่าก็เขาก็มาถูกทางแล้วนะครับ คุณปอกับคุณโรเบิร์ตลูกรักมาถูกทางแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณปอเนี่ยนะครับขืนสู้ตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ได้ให้การรับสารภาพแล้วก็ไม่มีการเยียวยาเนี่ยติดคุกแน่ๆ เพราะว่าการที่จะรอลงอาญาได้เนี่ยศาลจะต้องจำคุกไม่เกิน ห้า ปีนะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยคุณปอเนี่ยโดนไป ห้า ปี แปด เดือน ซึ่งมันก็เกิน ห้า ปี พอเกิน ห้า ปีปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรอลงอาญาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปอไม่ได้รับสารภาพแล้วก็ไม่มีการเยียวยาจนกระทั่งศาลลดโทษให้เนี่ยนะครับ ก็เสี่ยงที่จะติดคุกเลยแหละนะครับ แล้วก็มันรอลงอาญาไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายไม่ได้เปิดช่องให้รอลงอาญา แต่ว่าโชคดีที่คุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยตอนแรกให้การปฏิเสธ ตอนหลังไหวตัวทันนะครับ กลับมารับสารภาพ แล้วก็มาเยียวยาความเสียหายให้กับคุณแม่นะครับ ซึ่ง ศาลก็มองว่าเอาคุณมีการเยียวยามีการบรรเทาผลร้ายให้กลายเป็นดี ก็มีการลดโทษให้ทำให้ในส่วนเนี่ยนะครับสามารถรอลงอาญาได้นะครับ ไม่งั้นคุณปอเนี่ยติดคุกแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าโทษมันเกินกว่าที่จะรอลงอาญา ดังนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทั้งคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเนี่ยมาถูกทางแล้วนะครับ ลูกปอลูกโรเบิร์ตนะครับ คุณแม่ก็ได้รับการเยียวยาค่าเสียหายนะครับ ก็ยิ้มนะครับทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็มีความสุขนะครับ ส่วนคนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปต่อสู้คดีนะครับ ซึ่งถ้าผิดจริงเนี่ยศาลก็คงไม่มีการลดโทษเหมือนกับคุณปอกับคุณโรเบิร์ตนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าโทษมันเกิน ห้า ปีเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะรอลงอาญาได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าคุณแซนกับคุณกติกเนี่ยครับจะมีการ ต่อไปเนี่ยนะครับศาลจะพิพากษายังไงตรงนี้ต้องไปลุ้นละ ถ้าเกิน ห้า ปีนะศาลรอลงอาญาไม่ได้นะครับ